ดิน 14 ชั้นบาดาลหมื่นโลกธาตุแสนโกฏวานันตจักรวาล พ่อแม่ครูบาอาจารย์โคตรบง ผู้ก่อตั้งผู้พาทำบายศรีพ่อบายศรีแม่บายศรี พระบารมีแห่งการไหว้ฟ้าไหว้ดินก็ดี วันนี้ลูกหลานทุกๆพระองค์ ได้ร่วมจิตร่วมใจไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพระสงฆ์ ฝ่ายฆราวาสฝ่ายภิกษุณี เหล่าทวยเทพทั้งหลาย ขอให้ได้รับรู้ถึงเจตนาของลูกหลานเพื่อให้เป็นสถานธรรมอันบริสุทธิ์เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรร่มหนึ่งแห่งอีสานใต้ นำพาสรรพสัตว์ออกจากทุกข์พ้นทุกข์ ออกจากขุมนรกหมกไหมออกจากการเวียนว่ายตายเกิดออกจาก30ภพภูมิหรือทุกๆภูมิที่มีอยู่ในใจ จงหยุดจงดับ จงหลุดพ้น ด้วยพระบารมีที่ลูกได้กล่าวเปิดเชื่อมต่อทุกพลังงานขอให้สิ่งทั้งหลาย ที่ลูกหลานจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสำเร็จสำเร็จสำเร็จ จนได้มีบารมีอันสูงส่งเข้าสู่นิพพานมหานิพพาน อมตะมหานิพพานด้วยเถิด สาธุ สาธุเอาไปพบกับเจ้า เพราะว่าคณะสงฆ์ประธานสงฆ์ปักก่อน
สาธุสาธุ
ครับตรงไหนก็ได้ครับและจุดเทียนให้ครบนะครับเทียนจุดให้ครบเลยแม่แอน
จุดเทียนให้ครบนะคะแต่ละองค์ของสำนักพระแก้วแดงนี่ท่านมีองค์ประจำตัวท่านอยู่องค์คุณนั่นแหละ ทีนี้อาม่าพันมือก็มานะพระอวโลกิเตศวรก็มานะคะ
ครับ
รวมถึงหลายภาคส่วนและตัวพ่อเองนี่ก็พระศรีอริยเมตไตร
โอ้เยอะ ใช่
พลังงานของพระศรีมาช่วยแม่
ใช่ครับ
ในส่วนภาคส่วนของพระมัจจุศรีซึ่งทำหน้าที่ปราบโดยเมตตา
สาธุ
สาธุที่มาเปิด พระองค์สำคัญองค์หนึ่งในการปราบปรามนรกนะคะนรกก็คือใจเราที่เป็นมารนั่นแหละนะสาธุ
สาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าขอกล่าวถึง สมเด็จพุทธองค์ปฐมพุทธเจ้าทุกองค์พระปัจเจกพระธรรมพระอรหันต์อริยบุคคลมหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย พระแม่ธรณีภูมิเจ้าที่หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์องค์พระบารมีทั้งหลายสถานที่แห่งนี้ องค์พญานาคแม่นาคี ปู่นาคาที่เป็นสายเสื้อนาคสุริยวงศาราคานาคาธิราชาธิบดี สุริยวงศา นาคีราชินีทั้งหลายกับนาคน้อย แล้วก็พ่อพระเจ้าสุริยะพระเจ้าชัยวรมันที่7กับพระแม่โสมา นาคา ราชินี ซึ่ง มาวันนี้ปลดปล่อยแน่นอน เพราะฟ้าดินลงมาเคลียร์ให้ไม่ใช่เราทำเอง และข้าพเจ้าก็ขอน้อมถวาย เครื่องบวงสรวงบายศรี แด่พุทธเจ้าแด่ทุกพยานทุกๆพระองค์ทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างโปรดได้รับเครื่องบวงสรวงบายศรีของข้าพเจ้านายมนตรีเดชโฮมนายสุกิจบังจินดาและหมู่คณะพร้อมด้วยญาติธรรมคณะภิกษุสงฆ์ภิกษุณีทั้งหลายทุกท่านที่มาร่วมในงานล้วนเป็นเจ้าภาพขอให้มีส่วนแห่งบุญแห่งบารมีร่วมกันขอพุทธังบังเกิดเปิดโลกธัมมังบังเกิดเปิดโลกสังฆังบังเกิดเปิดโลกเปิดโลกด้วยนะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ ขอเปิดทุกทิศทุกทาง ทุกหมู่ทุกเหล่าทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างลูกขอเปิดโลกใช้ชื่อว่า มหาพิธีบวงสรวงเปิดโลกเปิดมหาบารมีเปิดสถานที่เปิดสถานธรรมอีสานใต้ วันนี้ข้าพเจ้าจะใช้พละกำลังที่มีอยู่ เพื่อให้ตรงนี้เป็นร่มโพร่มไทรอาจจะเปลี่ยนชื่อมีร่มโพเข้าไปใส่ร่มโพแบบไหนก็ว่าอีกทีหนึ่งอันนี้ให้แม่รับหน้าที่นี้ไปในการใช้ร่มโพเพราะท่านสื่อมาอย่างนี้นะครับเอาละเราจะเริ่มพิธีละให้ตั้งจิตตั้งใจ ทุกคนปรารถนาอยากพบสวรรค์นิพพานความสุขทั้งหลายธรรมะและความเป็นอยู่ก็ขอให้ทุกๆองค์ได้ประสิทธิ์ประสาทพร อ่ะพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรัชชังสะเสนังสะพันธุงนรินทังปริตานุภาโวสทารัคตุติ ภริตวานเมตตังสะเมตตาภาทัน ตา อวิกิตจิตตาปริตังภานัน ตุ สักเคกาเมจารูเปสิริขีคารตเตจันตาลิเควิมานี ทีเปรัตเทจาคาเมตารุบนคหานิเคหาวะ วัตถุมหิเขเต ภูมาจายันตุเทวาสาระ สระวิสเมยักขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวลวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนะกาโลอายัมพทัน ตา ธัมมสวนะกาโลอายัมพทัน ตา ธัมมสวนะกาโล อายัมพทัน ตา สาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้านายมนตรีเดชโฮมโปรดสัตว์ด้วยพละกำลัง และชื่อนามพระยาธรรมปางทรงเครื่องเปิดโลกโปรดสัตว์องค์บรมพระเจ้าจักรพรรดิพระศรีอริยเมตไตรขอกล่าวเบิกฤกษ์เบิกชัยเปิดทิศเปิดทางเปิดภพเปิดภูมิเชื่อมต่อตั้งแต่อมตะมหานิพพานมหานิพพานนิพพานพรหมโลกเทวโลกมนุษยโลก16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล สมเด็จพุทธ องค์ปฐมทรงโปรดเสด็จมาเป็นประธานในการทำพิธีในครั้งนี้และทุกๆพระองค์ญาณ ในมหาพิธีบวงสรวงเปิดโลกโปรดสัตว์เปิดสถานที่เปิดสถานธรรมอีสานใต้ให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จเป็นร่มโพร่มไทรให้เวไนได้พึ่งพาอาศัยด้วยเทอญ พุทธังอาราธนังกะโลมิธัมมังอาราธนังกะโลมิสังฆังอาราธนังกะโลมิพุทโธโลกะทีปังทิพพจักขุเทวินโสเทวินโทวิโสทยิ ธัมโมโลกะทีปังทิพพจักขุเทวินโทวิโสทยิ สังโฆโลกะทีปังทิพจักุเทวินโทวิโสทยิ พุทธังบังเกิดเปิดโลกอรหังธัมมังบังเกิดเปิดโลกอรหัง สังฆังบังเกิดเปิดโลกอรหังนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดนะเปิดจิตโมเปิดใจ เปิดโลกเปิดมหาบารมี เปิดสถานที่เปิดสถานธรรมอีสานใต้ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควายะธาพุทโมนะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวารังคันดังศิวลีจะมหาเทรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเช มิหนะปะสะอินะมะกะตะสะรัตนะอิสิวิสัทหาวาสาสะอุเอจิปิหาชิยารัตนังนาสามิเหสิยะสปุภะอปุถะกาจนายะเวสะเกหิสัทุมโตภุโมยะโลนะโลนามะพุทธังทายะนะภะปะทะกะนะภะกะตะสาธุสาธุสาธุณวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 8 ปีเถาะซึ่งเป็นวันมหามงคล เป็นวันธงชัย เป็นวันมหาบารมีประกอบมหาพิธีบวงสรวง เปิดโลกเปิดมหาบารมี เปิดสถานที่เปิดสถานธรรมแดนอีสานใต้ ณเวลานี้มหามงคลโลกได้มาถึงแล้วข้าพเจ้านายมนตรีเดชโฮมโปรดสัตว์ด้วยพละกำลังพยธรรมปางทรงเครื่องเปิดโลกโปรดสัตว์องค์บรมพระเจ้าจักรพรรดิพระศรีอริยเมตไตร อาจินไตยวิมุตติธรรมขออาราธนามหาบารมีสมเด็จพุทธองค์ปฐมพุทธสิขีทศพลที่หนึ่งมหาบารมีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มหาบารมีพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มหาบารมีพระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์ มหาบารมีพระอริยเจ้าทุกๆพระองค์มหาบารมีพระมหาจักรพรรดิราชเจ้าทุกๆพระองค์มหาบารมีพระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์คุณบิดามารดาทุกท่านทุกภพทุกชาติคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกภพทุกชาติเทพพรหมทั้งหมดเสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จปู่เสด็จย่าพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพพระเพลิงพระพายพระพิรุณพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พญายมราชนายริยวานองค์พ่อพระศิวะผู้ยิ่งใหญ่พ่อพระนารายณ์พระแม่ศรีอุมาเทมีพระแม่ลักษมีองค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่กวนอิมปางประธานพรพระอวโลเกกิเตสวนอาม่าปางพันมือพันตาพันฤทธิ์พันเสียน พันอาวุธกับอีกพันฝ่ามือพยุไลองค์พ่ออมิตภะสัมมาสัมพุทธเจ้าแห่งดินแดนพุทธเกษตร แดนทิพย์พระนิพพานมหานิพพานอมตะมหานิพพาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลทั่วทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาลหมื่นโลกธาตุแสนโกฏิจักรวาลอนันตจักรวาลทั้งที่ได้เอ่ยนามไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ขอให้รับรู้ด้วยทิพยานได้โปรดเสด็จมารับเครื่องบวงสรวงบายศรีของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้วข้าพเจ้าขออานุภาพมหาบารมีฉับพลันรังสี พระฤทธิ์พระเดชพระกำลัง เปิดสถานที่สถานธรรมแห่งนี้ ซึ่งมีนามว่าสถานธรรมแดนอีสานใต้ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 210 หมู่ 9 บ้านหนองตาดตำบลตูมใหญ่ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์มีเนื้อที่อาณาเขต 27 ไร่ เป็นทิพย์วิมานมหาราชวังทิพย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พระนางโสมานาคาเทวี พร้อมทั้งโคตรวงเชื้อสายสุริยะชัยวรมัน พร้อมทั้งเป็นทิพย์วังบาดาลขององค์พญานาคสุริยะวงศานาคาธิบดี และแม่ย่าสุริยะวงศานาคีราชินี นาคีนาคน้อย โคตรวงศานาคาสุริยะทั้งหมดทั้งมวล มีประธานสงฆ์ที่เคารพนับถือนามว่าองค์หลวงพ่อโพธิ์ศรีสุริยะ และพระอาจารย์ที่มาเป็นประธานสงฆ์ในมหาพิธีนี้คือ พระอาจารย์เอกปรมะ ซึ่งได้นำพระญาณพระบารมีมากล่าวปลดล็อกวิบากกรรมให้แก่ทุกภพทุกภูมิถูกมวลทุกๆมวลมนุษย์ และประธานฝ่ายภิกษุณีมีนามว่า ภิกษุณีอาเยเปมานูละพัดฉายฉายรัศมีพัดสอนเป็นประธานฝ่ายจัดงานนำหมู่สัตว์ออกจากทุกข์ในครั้งนี้ และประธานฝ่ายฆราวาสมีพระนามว่านายบุญหมายเครื่องพาทีและเครือญาติ มีวัตถุประสงค์ ในการเปิดสถานธรรมดังนี้ 1. ส่งต่อสะท้อนสัจธรรมนำพาหมู่สัตว์ให้พ้นทุกข์ 2. ทำเป็นสถานอโรคยาปรมาลาภารักษาโรคด้วยน้ำสมุนไพรทิพย์โอสถ 3. เป็นที่ปรับพลังงานฝึกฝนปฏิบัติรองรับญาติธรรมนำพา ให้ออกจากทุกข์ออกจากหัวใจของตนข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งเหล่าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาขอพระมหากรุณาพระมหาบารมีเปิดโลกเปิดธรรมเปิดธรรมสถานอีสานใต้ให้เป็นร่มโพล่มไทรให้เหล่าเวไนยได้พึ่งพาอาศัยในบุญฝึกฝนกายใจให้พ้นทุกข์คือวิมุตติธรรมอันสูงสุดคือนิพพาน มหานิพพาน อมตะมหานิพพานทุกๆดวงจิตทุกๆวิญญาณทุกๆท่านด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามินิพพานะปัจจโยโหตุพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิด้วยนะโมพุทธายะ
จะร่วมบุญไหม
แม่บ่
จะร่วมบุญไหมเอาตังมาร่วมบุญแล้วจะถวายสังฆทานแล้วเอาตังมาร่วมบุญ
ฮะ
มากน้อยแล้วแต่นะลูก แล้วส่งคืนแม่ส่งต่อไปนะลูก
ไม่ร่วมบุญทุกอย่าง
ไอ้บ้า
แต่ดูนะคะ แบบของตัวเองอะค่ะ
ร่วมไหมโอเค ใครจะร่วมบุญบ้าง พี่สง่าชาวบ้านเขาร่วมบุญมาเดี๋ยวพี่สง่าจัดแจงเป็นของพระทั้งหมดเนี่ย แบ่งให้พระทุกลูกไป กับซอง
อ๋อ
อ๋อกับที่รวม
ที่พี่
อ๋อกับสอง
ที่เราเตรียมไว้ที่เราเตรียมไว้
รวมกันคือไม่ได้หนักคนใดคนหนึ่งเนาะพี่ลำจวนทำบุญถวายพระไหม
นะ
ไอ้ถุงฟ้าอยู่ไหน
เอาถุงผ้ามี
ที่จะถวายพระอ่ะ ยอดสังอ่ะ
เตรียม
ยอดสังแบ่งออกไปพระมีทั้งหมดกี่รูปอ่ะ
ไม่ใช่ยอที่ ว่าสี่รูปอ่ะ
เป็น7แบ่งกันเลย
อ๋อเป็นเจ็ด
อ๋อเป็นเจ็ดใช่ไหม
เป็นเจ็ดไปแล้ว
ซองไม่พอ โอเค
บอกขอโทษแต่ก็ถ่ายกันเอง
ว้าว ให้ได้ทั่วๆนะคะมันเป็นเงินบุญ
นี่ร่วมใช่ไหม
เอารวมแล้วก็แยกเป็น7 ซอง
อ๋อ ครับครับครับ
เอารวมแล้วแยกเป็นเจ็ดซอง
เป็น72ครับ
ให้เท่ากันเลยเหรอ
ไม่เท่า
อ๋อไม่เท่า
องค์ใหญ่น่าจะได้1,000อ่ะ
เออองค์ใหญ่1,000กับพระอาจารย์ตู้1,000
นอกนั้นก็แบ่ง
นอกนั้น
อาจารย์ตู้
และ
ก็นอกนั้นเท่ากัน
1,000
องค์ใหญ่1,000แล้วก็องค์ของหลวงพ่อ1,000
เออ อาจารย์เอกกับอาจารย์เอาพันเนี่ยสองใบสองอัน
ไม่อยากบอกใครมาก
รู้แล้ว
บอกไหม
สององค์จ้ะมาด้วยอ่ะ
อ๋อ
มาด้วยอ่ะสององค์
พระเหรอ เดี๋ยวลูกขึ้นไปถวายเองบอก
ฮะ
จริงๆจะเอารวมแล้วแบ่งแยกเป็นของพระ7องค์ที่มาเนี่ย
ไม่รู้ทำไงอ่ะ
เอาไปรวมกันแล้วแยก
อ๋อ
พระหนูเอามาเท่าไหร่
ฮะ
คุณลำจวนเอามาเท่าไหร่ล่ะจะถวายเองเหรอ
อ๋อจะใส่เท่าไหร่เหรอ
อันนี้จะเดี๋ยวให้ทุนการศึกษาเด็ก เดี๋ยวจะให้ไปมอบเอง
อันนี้ให้อันนี้ถวายพระไหม
ไม่ถวายพระอันนี้เดี๋ยวเรียนเชิญไปมอบทุนการศึกษาให้เด็กนะ
อ๋อ
เอารวมกันเลย
จ้ะอ้าวนึกว่าจะให้ถวายพระเห็นให้ซองมา
เป็นซองเดียว ไม่ อันนี้ก็ทุนการศึกษาเด็กไปเลย
เออ
ให้โรงเรียนนะคะ เอามารวมนี่ให้โรงเรียน เป็นคุณลำจวนจิ๋วนะ สาธุค่ะลูก สาธุค่ะ แม่ไม่รับเงิน เพราะว่าแม่ไม่ใช้เงินแบบนี้ เงินบุญแม่ไม่ยุ่ง ถ้าลำจวนจิ๋วขึ้นเป็นประธานมอบทุนการศึกษาให้เด็กโรงเรียนว่าเขาอุตส่าห์มาเดินด้วยเข้าใจไหม
จ้ะ
แทนแม่นั่นแหละแต่แม่ไม่รับเงินแบบนี้ ไม่ต้องบอกว่าเท่าไหร่เนาะ
แล้วพี่ใจจะรำตอนไหน
ฮะ
เนี่ยพี่ใจจะรำตอนไหน
พี่ใจไม่รำแล้ว
อ้าวทำไม
เขาเหนื่อยเขาบอกเขาร้อน
เอาสักนิดหนึ่ง
เขาไม่เอาแล้ว ต้องบอกสิไปบอกสิ สาธุสาธุ สาธุเด็ดขาดไปเลยโอ้โหพลั เยอะมากชายผ้าท่านขาดเลยอ่ะเห็นไหมแรงมากนะคะชายผ้าของท่านทิตีขาดเลยเพราะว่านาฏยลีลานี่มาจากฟ้าจริงๆเครื่องทั้ง
องค์ครอบกายเต็มเป็นผู้นำพาสรรพสัตว์พ้นทุกข์นะลูกนะ
ตระกูลของเครื่องพาทีทั้งหมดนะคะขออโหสิกรรมกับทุกรูปทุกนามการดูแลการ
เดี๋ยวเยอะได้เยอะคนนี้เอาใส่ถุง
เอาใจใส่ไม่ทั่วถึงนะคะให้เป็นอโหสิกรรมร่วมกันเพราะว่าคนเรามีน้อยนะคะแล้วก็เรามาสลายชั้นภูมิ
ใส่พานเด้อ ทุกคนใส่อันนี้เอากลับไปยังยกมายัง
เราก็ได้รับมหากรุณาจากเบื้องบนให้แต่ละพระองค์ได้มาเจอกันนะคะตอนนี้ก็มีการมอบ พระตาพรศิลาพรพิเศษให้กับ ท่านกิตตี้ซึ่ง ท่านได้รับประทานจากฟ้าให้มารับที่นี่ซึ่งก็ไม่รู้จักกับแม่บุ๋มมาก่อนนะคะพอเห็นเฟซบุ๊กท่านก็ขออนุญาตมารำถวายนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในเสียงของพระแม่โสมาวดีพระแม่โสมาวดีศรีวิกาพระมเหสีที่เป็นนาคของพ่อชัยวรมันที่7ซึ่งองค์หลวงพ่อโพธิ์ศรีเคยบอกว่าท่านก็คือองค์นี้เหมือนกันนะคะชัยวรมันที่7ซึ่งแบ่งภาคจากเทพก็คือท่านเป็นสายพระศิวะ
ยกมา สมบูรณ์แล้ว
เป็นสายนักรบนะคะองค์นาคาที่อยู่นี้สร้างโดยฝีมือพี่ชายของอาจารย์บุญหมายนะ
ทำตกแต่ง เปิดโมเปิดเด้อเปิดทั่วกัน
คะ คือแม่บุ๋มก็บรรยายจะไม่ทั่วแล้วเพราะทุกคนหลั่งไหลน้ำใจมาโดยเฉพาะเจ้าแม่แห่งเมืองร้อยเอ็ดนายกเมืองร้อยเอ็ดนาไทยก็ได้มาช่วยนะคะ
มันจะเย็น
ให้แม่ไปกับอาจารย์เอกหน่อยนี่แม่ของอาจารย์แล้วการแสดงก็คงจะเหี่ยวแล้วแต่ถ้ามีกำลังก็ไปรำทางฝั่งนู้นนะคะ
อ้าวสมบูรณ์แล้ว มีเจ้าที่เจ้าทาง พ่อใบสี องค์ผู้จารย์ผู้บารมีสายนาคสายปู่ฤาษีมุนีบท แก้วทิพย์ทั้งหมดรัตนะทั้งเจ็ดพระเจ้าจักรพรรดิวันนี้ลูกขอลา
ขอกรุณาเครื่องเสียงก็ใส่แฟลชไดรฟ์ของท่านอาจารย์พิตตี้นะคะท่านก็จะรำให้พวกเรา
ขอบพระคุณหลอลาเครื่องรวมของใบสีเป็นทิพย์วิมานเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ชมเวลารับประทานอาหารฝั่งนู้นด้วยนะคะสำหรับพระคุณเจ้าก็
ขึ้นสู่อมตะมหานิพพานแล้วแล้วก็ลูกขอลาสิ่งเหล่านี้
นิมนต์รับอาหารไปก่อนนะคะ
เสสังมังคลายาจามิเสสังมังคลาจามิ
ญาติโยมก็
เส
เอาเลยนะคะ
สังมังคลายาจามิให้ลูกหลานเป็นยาทิพย์ได้นำไปดื่มไปกินไปใช้ตามความปรารถนา
ตามสะดวกสบายเลยนะคะแม่บุ๋มก็ขอ พักเสียงนะคะแล้วอย่าลืมนะคะพอหลังจากทานอาหารเสร็จเรายังต้องมีปลูกต้นไม้ลงทานร่วมกันแล้วก็รับ
สาธุสาธุสา ธุ
เหรียญโปรยทานจากฝั่งนู้นจากคุณแม่บุญเหลือท่านจะโปรยทานนะคะแล้วก็มี พระที่มาจากอินเดียคือพระอะไรเขาเรียกอะไรอะลูกเขาอัดมาจากอินเดียเป็นบินอินเดียนะคะพระเครื่องจากอินเดียอาจารย์บุญหมายท่านเอามาจากอินเดียนะคะแล้วก็ มีอะไรแจกทางฝั่งนู้นเยอะเหมือนกันนะคะกินข้าวเสร็จแจกแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันที่ป้ายมันจะได้ร่มๆหน่อยนะคะเพราะว่าท่านจะลาของแล้วท่านพ่อใหญ่
โคจักรวาล จักรวาลสัมโพอมตะมหานิพพานบังเกิดเกิดใจสาระ สาธุสา ธุ
ท่านทรงพระศรีอริยเมตไตรนะคะแต่ครบเครื่องในการของประกาศ
จบพิธีการแล้วสมบูรณ์แล้ว
ธรรมของพระศรีสาธุกาโสอนุโมทนาคณะของพ่อใหญ่พระศรีอริยเมตไตรแห่งจะไปหมดสัตว์หมดเนาะไม่ได้มา
เวลาผ่านไปชุมพวงไปบ้านผมพักไปแวะไปกราบจักรพรรดิแดง
ผูกพันสัมพันธ์อะไรกัน มากมายนะคะถ้ามีภารกิจเราก็เจอกันนะคะ
ได้ ผ่านไปผ่านมา ได้นี่แม่ก็ทีมวิจิตร
ก็ขอยุติเสียงด้วยประการและสัญญานุโมทนากับทุกรูปทุกนามอย่าลืมหยาดน้ำด้วยนะ
และมียานบารมีนี่ลงแม่ จิก็ลงได้
พี่สง่าแม่
เมื่อวานนี้แม่โสมาก็มา เพราะว่าท่านบอกผมว่ามีคนอยากได้ให้เอาไปด้วย
เครื่องเสียง แผนกเครื่องเสียงอย่าลืมกินข้าวด้วยนะ
ก็สัมผัสดูอ้าว
ทางนู้นจะรำที่เวทีเล็กอีกนะขยับรถไปได้ไหม
เห็นหน้าปุ๊บใช่เลยแต่ไม่พูด
ขยับรถไปได้แม่หมูก็จะไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ
เครื่องทรงว่าจะไม่เอามาให้เอาไป ก็ให้เขาไม่รู้ให้ใคร
ทานข้าวก่อน
เพราะว่าเขาคนนี้ยังสงสัยในเรื่องที่ท่านพูดนี่แหละ
ใช่ก็ตอนนี้ตัดความสงสัยออก เป็นไงเป็นกันไปเลยเอาไงเป็นในสิ่งที่ดีงาม เวลาท่านจะมารับเต็มไปเลยเอาไงเอากันลำแบบสุดๆไปเลยเราสุดท่านก็ให้สุด เราไม่ทำท่านไม่ให้เราไม่มีข้อต่อรองเราเดินหน้าอย่างเดียว
อืม
เข้าใจไหม ถ้าหนูไปถึงไว้หนูไปเห็นอย่าไปบอกเลย สิ่งในที่ลูกติดขัดเปิดให้ลูกเด้อแม่เด้อพ่อเด้อ
เพราะผมเป็นคนรำผมก็บางทีก็
อะไร ครับ
มันเยอะซะจนแบบว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงอะไร
ไม่ใช่ตัวตนด้วยค่ะ
ไม่แต่ตอนรำมันมีสติแต่ว่ามันหาคำตอบไม่ได้ว่าตกลง
ก็ พลังงาน
อ่า
ให้ใช้คำว่าพลังงาน
อ่า
อืม
ถ้าเป็นพระธรรมก็พลังงานพุทธเจ้า
อืม
พลังอย่างเช่นบายสีครูบาอาจารย์อย่างเหล่านาคก็ชอบลำ ก็ต้องลำ
ค่ะ
ฝ่ายเทพก็ต้องลำเขาเรียกว่าสมมุติกับวิมุตติไปด้วยกันเพราะวิมุตติก็ต้องอาศัยสมมุติ
อืมกับวิมุตติ
ไม่มีกายสังขารเราจะตรัสรู้ได้ยังไง
อ๋อ
เป็นบ่
ค่ะ
ไม่ผ่านทุกข์ผ่านสุขไม่มีลูกไม่มีสามีภรรยาไม่เคยโดนโคตรโดนโกงมันจะรู้เรื่องไหมล่ะ
อ๋อ เขาไม่รู้
ไม่เคยรวยก่อนจะมันจะอิ่มหนำสำราญไหมมันเป็นจนไม่อยากจะเป็นมันเบื่อแล้วเนี่ยถึงจะไปอมตะถ้ามันยังไม่เบื่อก็อยากวนเวียน
ครับ
อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่
วัตตะ
อย่างเราเป็นลูกพญานาคเราพ้นขึ้นมาแล้วเราอย่าย้อน
อืม
แต่เรามาฝึกฝนแล้วก็นำเหล่านาคของเราขึ้น
อืม
แสดงว่าผมมาคิดถูกแล้ว
ครับ
จิตภาพสมุด
ครับ
ชิ้นเนี้ยผมจะมอบให้กับเพื่อน ซึ่งเขามีปัญหาป่วยในบ้านอะไรของเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าปรึกษาเราว่าให้ไปซื้อแก้วมาห้อยเราบอกเออเรามีอยู่ชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเราเอาเข้าพิธีแล้วเราจะให้คืนก็แล้วกัน
ป่วยไม่ยากนะจริงคนป่วย
เขาป่วยกันทั้งครอบครัวเลย
ก็เจ้ากรรมนายเวรเยอะทีนี้การหยาดน้ำเยอะไหมล่ะ
ใช่ อ่า
ทำบุญเยอะแต่การให้เขาคือเราบุญเยอะไงกฐินพระป่ากูทำหมดทำไมกูป่วยพวกการให้เราไม่มี ถ้าเทน้ำลงไปเอาเถอะเราเป็นหนี้เขา200ให้30,000พอใจไหมเจ้ากรรม
ครับ
ถูกไหม
ค่ะ
ทีนี้เราเป็นหนี้กรรมเขา200เราให้เขา50 บาทมันก็ทวงเราเนี่ยดึงแขนดึงขาให้เขาไปเลย
แล้วตอนหยาดน้ำต้องพูดอะไร
ก็ ขออานุภาพเบื้องบนและเบื้องล่างเปิดบุญเปิดบารมี ทั้งเจ้ากรรมนายเวรได้เคยญาติทุกสิ่งทุกอย่างที่ ปรารถนา ได้บุญข้าพเจ้าข้าพเจ้าส่งให้เลย ไม่ติดไม่ขัดสบาย
แต่ดวงมณีนี่ให้เขาได้ใช่ไหม
ได้ครับอยู่ที่ใจท่าน
ครับ
ประสิทธิ์ประสาท
ให้ผมเพราะผมถึงเอามาเข้าพิธี
ใช่
เริ่มแล้วนะ
ได้แหวนไปจากแม่กวนอิมเพิ่งมอบให้เมื่อวานนี้
แต่สวย
ของพระแม่กวนอิมเห็นไหมรังสีพระแม่กวนอิมลงเห็นไหม
แล้วอย่างทิศมีอะไรไหมคะสัมผัสได้ไหมคะ
สวยมาก
เริ่มเข้าแล้วที่ไม้ข้างบน
มัน ผมโปรดไม่ได้ต้องให้พระแม่อิมโปรดมันเป็นวันท่าน
ไม่หนู มันเหมือนหนูละมานานแล้วหนูแบบ
พระแม่อิมต้องโปรดท่าน
เพราะว่าก็เลยสงสัยอยู่ๆปุ๊บ
เนี่ยต้องเข้าไปหา
เมื่อกี้เข้าไปหาแล้วแต่ขอแค่เมื่อกี้ขอพร
เราต้องถามว่าลูกหลานต้องทำยังไง แต่ผมนี่มันพูดได้แต่ว่าท่านไม่พูด
เอาไม่พูด
พูดง่ายว่าถ้าเราจะโปรดใครเนี่ยท่านไม่ให้พูดมันก็พูดไม่ได้
บางทีเราก็ไม่เห็นมันแสง
อ๋อต้องให้ท่านโปรดด้วย
ใช่ท่านโปรดก่อน
เราอยากรู้ว่า
ใช่มันเป็นอะไรมีสายยานสายคุณอะไรไหม
ข้างบน
<laughs>